Run to Love Return to รัก บทที่ 16 ช้าไป สิทธาที่แม้จะมีสีหน้าสงสัย แต่อาคเนย์กลับไม่สนใจ รีบไล่ให้เพื่อนรักออกรถไปจึงคาดกันพอดีกับพิชยะ ที่ลงลิฟต์มาถึงชั้นใต้ดิน ลานจอดรถพอดี อาคเนย์ที่ลอบมองจากกระจกมองข้าง ค่อยๆยันตัวขึ้นนั่ง หลังจากพ้นสายตาพิชยะไปแล้วทำให้สิทธาอดถามไม่ได้ ทำไมต้องหลบหมอนั่นด้วยวะ ก็ไม่แน่ใจว่ามันต้องการอะไรจากกูนี่หว่า อาคเนย์ตอบพลาง แบมือมาตรงหน้าสิทธา ขอยืมโทรศัพท์หน่อยดิ แล้วโทรศัพท์มึงอะ สิทธาถามกลับ แต่ก็ยอมส่งโทรศัพท์ให้พร้อมบอกรหัสผ่านเสร็จสรรพ ไม่รู้หายไปไหน แต่ไม่ต้องห่วง กูยืมโทรแป๊บเดียวน่ะ อาคเนย์รับไปกดกดหน้าจอ แล้วเลื่อนหาเบอร์ที่ต้องการ ในที่สุดก็เจอ เขาอดยิ้มอย่างลิงโลดไม่ได้ ยิ้มไรวะ เปล่า อาคเนย์ปฏิเสธ แต่เมื่อเห็นสีหน้าเพื่อนก็ตอบขอไปที เอาน่า หาเบอร์แอลเหรอ อาคเนย์ชะงัก หันขวับมาหาสิทธา มึงรู้ได้ไง ก็เดาอะ เดาเป๊ะเลยนะ ไม่ทันที่สิทธาจะได้ตอบที่อาคเนย์ข้องใจ เสียงไลน์ก็ดังขัดจังหวะ พร้อมกับข้อความที่เด้งลงมาหน้าจอ ทำให้อาคเนย์ที่อ่านทุกถ้อยความถึงกับชะงัก เขาฟื้นหรือยัง อาการเป็นไงบ้าง ตอบด้วย อาคเนย์อ่านข้อความสั้นๆที่ส่งมาหลายครั้ง แล้วเหลือบมองสิทธาที่เหมือนจะรู้ตัวรีบคว้าโทรศัพท์ แต่ช้ากว่าอาคเนย์ที่ปัดมือสิทธาออกพร้อมคำถามค้างคาใจ นี่มึงรู้จักกันถึงขนาดแลกไลน์กันเลยเหรอวะ ก็คนรู้จักอะมีอะไร เปล่า กูก็ไม่ได้สนิทอะไรหรอก เขาเป็นแค่เพื่อนน้องกู เคยเจอกัน 2-3 หน แล้วก็เพิ่งมาเจอกันที่นี่แหละ แต่แอลเพิ่งมาไทยไม่กี่วันเองนะ ก็แล้วไงล่ะ เจอวันเดียวก็แลกไลน์ได้เปล่าวะ แต่กูเจอตั้งหลายวันยังไม่มีไลน์เขาเลย เอ้า แล้วกูจะรู้เปล่าว่าทำไมเขาถึงไม่ให้มึง สิทธาตอบปัด ก่อนจะแบมือมาตรงหน้าอาคเนย์ เอาโทรศัพท์มา มึงตอบกูมาก่อนดิ ว่าเคยเจอ 2-3 หนนะที่ไหน เมกา อาคเนย์นิ่งไป เขาจำได้ว่าก่อนหมดสติไปตอนนั้น แอลเรียกเขาว่าพี่เน เท่ากับว่าแอลคืออินทัศไม่ผิดแน่ แต่เกิดอะไรขึ้นกับอินทัศที่สวีเดนกันล่ะ อาคเนย์ลอบมองดวงหน้าคมเข้มของเพื่อนรักที่แบมือมาทวงโทรศัพท์อีกครั้ง เขาจึงยื่นให้แต่โดยดี เออ ว่าง่ายๆโตไวๆ ไม่ให้ละ เอ้าไอ้เวรนี่ สิทธาสบถก่อนจะจดจ่อกับหนทางข้างหน้าตามหน้าที่สารถีจำเป็น ตอนนี้ในใจอาคเนย์มีเรื่องครุ่นคิดมากมาย เมื่อตอนพลัดพรากจากกันคราวนั้น เขาจำได้ว่าแม่ของอินทัศบอกว่าจะพาไปอยู่บ้านปู่ย่าที่สวีเดน แต่ระหว่างนั้นล่ะ ไอ้เน เออ ว่าไง กูกับแอลอ่ะก็แค่คนรู้จัก ไม่ได้สนิทกันจริงๆ กูไม่รู้เรื่องอะไรของเขาเลยนะเว้ย แต่กูก็คนรู้จัก ไม่มีไลน์แอล เอ้าไอ้นี่ กูจะรู้ได้ไงวะ เขาคงให้เพราะพิศวาสกูมั้ง เอามา กูจะใช้โทรศัพท์ ไม่ให้ วะ ไอ้นี่ เอามา สิทธาแบมือขอ แต่น้ำเสียงและสีหน้าน่าสงสัย จนอาคเนย์จับสังเกตได้ถึงคำโกหก ทำไมเขาจะไม่รู้นิสัยเพื่อนที่คบกันมาเป็น10 ปี อย่างสิทธาล่ะ ว่าต้องมีเรื่องปิดบัง มันชักจะแปลกๆหรือเปล่าวะเนี่ย มึงขับรถไป ไม่ต้องใช้ ก็มันของกู สิทธาโวยวาย แต่ก็ปฏิเสธคนดื้ออย่างอาคเนย์ไม่ได้ ในที่สุดเขาก็ต้องนับ1 ถึง 10ในใจ ก่อนจะขับรถไปตามเส้นทางที่รถหนาแน่นเช่นเดิม อาคเนย์เห็นอีกฝ่ายยอมแพ้ จึงไม่เก็บความสงสัยไว้นาน คราวนี้ไม่เพียงแต่คิดจะยืมโทรศัพท์ใช้ แต่เขากดเข้าไปในไลน์ของแอล ดูข้อความที่แอลกับสิทธาสื่อสารกัน โดยที่สิทธาห้ามไม่ทัน จึงได้แต่ปล่อยเลยตามเลย เพราะรถที่เริ่มหนาแน่นหลังจากเลี้ยวเข้าไปในย่านเศรษฐกิจชื่อดังของกรุงเทพ อาคเนย์เลื่อนดูข้อความที่แอลคุยกับสิทธาแล้ว ก็เห็นภาพหนึ่งในไลน์เข้าพอดี เขาถึงกับเก็บความสงสัยไม่อยู่ หันมาคาดคั้นสิทธา นี่มันอะไรวะ อะไรอีกอ่ะ สิทธาตอบแบบรำคาญ แต่เมื่อเห็นภาพหน้าจอก็ชะงัก อ๋อ เออ นั่นมันก็แค่ พากูไป เฮ้ย แต่เขาไม่ได้เชิญมึงไม่ใช่เหรอวะ แต่เขาเชิญมึงไง เออ แล้วไง กูก็จะไปกับมึงอ่ะไอ้สิทธิ์ อาคเนย์ย้ำคำพูดหนักแน่น ขณะตั้งสติว่าจะทำยังไงกับแอลดี เขาจำได้ แน่ใจ และมั่นใจว่าแอลคืออินทัศคนรักของเขาที่พลัดพรากจากกัน เพราะเรื่องราวในอดีตที่อาคเนย์อยากกลับไปแก้ไข แต่ไม่รู้จะทันหรือไม่ ไม่ถึงครึ่งชั่วโมง รถยุโรปคันหรูรุ่นล่าของสิทธาก็แล่นเข้ามาจอดหน้าโรงแรมเดอะแกรนด์ที่ครอบครัวสิทธาเป็นเจ้าของอยู่ ไม่ทันจะได้ปลดล็อกประตูรถด้วยซ้ำ อาคเนย์ก็เดินแกมวิ่งเลี้ยวไปต่อหน้าต่อตาเสียแล้ว เฮ้ยไอเน รอด้วย สิทธาตะโกนเรียกแต่ไม่ทัน ก็ได้แต่สบถหงุดหงิด แล้วรู้เหรอวะว่าห้องไหน ไอ้นี่นี่ สิทธามองตามอาคเนย์ที่หายลับเข้าไปด้านในโดยไม่รอ ก็รีบลงจากรถแล้วยื่นกุญแจให้พนักงานรับรถอย่างรู้งาน ก่อนจะวิ่งตามเข้าไปอีกคน อาคเนย์ก้มมองสารรูปตัวเองจากภาพสะท้อนในผนังลิฟต์ก็ได้แต่ถอนใจ นี่สภาพเขาดูไม่ได้ขนาดนี้เชียวหรอ ไอ้เนเอ้ย ชายหนุ่มเจ็บจี๊ดที่บาดแผลตรงต้นขาที่เริ่มออกอาการปวดหน่วงมากขึ้น คงเพราะฤทธิ์ยาที่เริ่มคลายจาง อีกทั้งแขนที่พันเฝือกอ่อนก็เริ่มปวดร้าวขึ้นถึงต้นแขน เขาพยายามยกมือขวาข้างที่ถนัดขึ้นปัดปอยผมด้านหน้าที่ตกลงมาไม่เป็นทรง แต่ก็ทำไม่ได้อย่างใจ ก็ได้แต่ฮึดฮัดขัดใจ ใช้มือซ้ายเสยลวกๆเข้าให้ ช่างหัวมันเถอะวะ อาคเนย์สบถในใจ ก่อนจะสูดลมหายใจเข้าลึกๆ เมื่อลิฟต์ขึ้นถึงชั้นเป้าหมาย เขาได้ข้อมูลจากจ่าประกอบที่ไหว้วานให้ติดตามความเคลื่อนไหวของแอลอยู่ห่างๆ เพราะจ่าประกอบรับผิดชอบดูแลคดีทำร้ายร่างกายแอลกับเขาอยู่ แต่ข้อมูลที่ได้รับมีเพียงว่าทรงพลจัดงานเลี้ยงที่โรงแรมเดอะแกรนด์ซึ่งเข้าทางเขาพอดี อาคเนย์ก้าวเท้าช้าๆเข้างานเลี้ยงที่ผู้คนหนาตา บ้างเต้นรำ บ้างโยกตัวตามจังหวะเพลงที่นักร้องกำลังบรรเลงบทเพลงไพเราะอยู่บนเวที บทเพลงที่โด่งดังเมื่อ10 ปีก่อน ทำให้อาคเนย์เคลิบเคลิ้ม นึกไปถึงคนคนหนึ่งที่เคยร้องเพลงนี้ให้เขาฟัง เสียงนี้ เพลงนี้ เพลงที่อินทัชชอบ อาคเนย์ก้าวแหวกผู้คนเดินตรงไปหน้าเวที ยิ่งใกล้ ยิ่งใจเต้น ยิ่งเห็นแอลในชุดสูทสีขาวสะอาดตา ยิ่งนึกถึงภาพในอดีตที่เขากับอินทัชเคยคุยกันเมื่อวันวาน อินร้องเพราะไหมพี่เน อินทัชถามเจ้ยแจ้ว ขณะลงโน้ตตอนจบส่งท้ายประโยคบาดใจ อาคเนย์ไม่ตอบ แต่จ้องหน้าเด็กหนุ่มด้วยแววตาหยาดเยิ้ม ก่อนจะพยักหน้ารัวๆ จนอินทัชยิ้มตาหยี ยีหัวพี่ชายข้างบ้านทันที นี่แน่ โอ๊ย ผมเสียทรงหมดอิน อาคเนย์โวยวาย อินทัชมุ่ยหน้าค้อนขวับ ก่อนจะจ้องตัวเองในกระจกห้องลองเสื้อด้วยความชื่นชม อินจะใส่ชุดนี้วันประกวดนะพี่เน แต่ชุดนี้เป็นทางการไปหรือเปล่าอ่ะ อาคเนย์แย้ง ระหว่างจ้องดวงหน้าขาวนวลสลับกับชุดที่สวมใส่ อินทัชในชุดสูทสีขาวผูกหูกระต่ายสีดำ ดูเนียบกริบทุกกระเบียดนิ้ว ช่างดูดีอะไรขนาดนี้ อาคเนย์ตาปลอย มองน้องน้อยด้วยความชื่นชม จนกระทั่งเสียงกระเง้ากระงอดเบาๆ จากเจ้าของดวงหน้าใสดังขึ้น เขาจึงรู้ตัว ก็อินชอบ หรือพี่เนว่าชุดนี้ดูไม่ดีล่ะ ดี ถ้าชอบก็ตามใจอินเลย อาคเนย์หยิกแก้มอินทัชเบาๆให้กำลังใจ อินทัชถึงกับยิ้มออก เป็นรอยยิ้มหวานจับใจอาคเนย์ อินทัชตอนนี้เป็นหนุ่มน้อยที่น่าหลงใหลขนาดนี้ได้ยังไงกันนะ อาคเนย์ได้แต่ตะลึง ไม่รู้ตัวเลยว่าตกอยู่ในภวังค์คิดคำนึง จนพาตัวเองมาหยุดยืนอยู่ชิดหน้าขอบเวทีตอนไหนก็ไม่รู้ กว่าจะรู้ตัวก็ต่อเมื่อเสียงเรียกชื่อเขาดังขึ้นจากด้านหลัง เฮ้ยไอเน จะทำอะไรวะ อาคเนย์ชะงัก ก้มมองมือสิทธาที่รั้งแขนเขาเอาไว้ ก่อนจะเงยหน้ามองแอลที่จ้องเขาลงมาจากเวทีด้วยสีหน้าเรียบเฉย ขณะเสียงเพลงท่อนสุดท้ายจบลง อาคเนย์ละล้าละลัง เมื่อเห็นแอลค้อมตัวเคารพแขกในงาน แล้วกำลังจะเดินเข้าหลังเวที เขาตั้งใจจะตามไป แต่สิทธากลับดึงไว้อีก ปล่อยกูไอ้สิทธิ์ อาคเนย์ส่งสายตาวาววับให้ ก่อนจะก้มมองมือแข็งแกร่งที่บีบรั้งแขนเขาไว้ มึงจะทำไร จะไปหาอิน อินบ้าอะไรนั่นมันแอล ก็แอลนั่นแหละอิน เพ้อเจ้อน่ะ กลับเหอะ กูจะไปหาอิน อาคเนย์ขึ้นเสียง ก่อนจะสะบัดมือสิทธาออกแล้วก้าวฉับๆไปด้านหลังเวที สิทธาได้แต่ส่ายหน้าระอา ไม่คิดจะตามไปอีก เพราะถูกเรียกไว้จากผู้ใหญ่ในงานที่เข้ามาทักทาย